ก็ต้องไปกันที่รัสเซียนะคะสำหรับพิธีศพของอเล็กเซ นาวาลนีซึ่งก็มีการตรึงกำลังในการรักษาความปลอดภัยคุมเข้มในรัสเซียกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยผู้ที่สนับสนุนนาวาลนีด้วยเช่นกันนะคะคุณเยี่ยมยุทธ
ใช่ครับคุณอิทธิการแม้ว่าการชุมนุมจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในรัสเซียนะครับแต่ว่าในพิธีศพและพิธีฝังอเล็กเซย์ นาวานีผู้นำฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเครมลินนั้นมีประชาชนชาวรัสเซียจำนวนหลายพันคนเข้าร่วมพิธีส่งอำลาร่างไร้วิญญาณของเขาเป็นครั้งสุดท้ายรวมถึงแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยครับ นาวานีถูกฝังที่สุสานไม่ไกลจากจุดที่เขาเคยอยู่อาศัยสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่โดยมีลุดมิลล่าและอนาโตลีผู้เป็นแม่และเป็นพ่อจูบลาร่างของลูกชายในโลงศพเป็นครั้งสุดท้ายก่อนให้ผู้คนเข้ามาร่ำลาและปิดโลงศพทั้งนี้ยูเลียภรรยาของนาวานีและลูกอีก2คนนั้นไม่ได้เข้าร่วมพิธีเนื่องจากอาศัยอยู่นอกประเทศครับ นาวานีเป็นผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียอย่างดุดันที่สุดที่ยังอาศัยอยู่ในรัสเซียก่อนจะเสียชีวิตนะครับโดยเขาเสียชีวิตในวัย 47 ปีในทัณฑนิคมที่อาร์กติกเมื่อ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยรัฐบาลเครมลินได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องในการเสียชีวิตครั้งนี้ ที่ผ่านมาทางการมองการเคลื่อนไหวของนาวานีและผู้สนับสนุนเป็นเรื่องผิดกฎหมายและมีสหรัฐอยู่เบื้องหลังด้านดิมิทรี เพสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียกล่าวว่าตัวเขาไม่มีอะไรที่จะสื่อสารไปถึงครอบครัวของนาวานีครับ ที่สุสานและที่โบสถ์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงมอสโกที่เป็นสถานที่จัดพิธีศพนะครับแล้วก็เป็นที่ที่ฝังศพ มีประชาชนหลายพันคนออกมาร่วมแสดงความอาลัยครับแล้วก็มีหลายคนที่ร่วมกันตะโกน คำต่างๆเช่นคำว่ารัสเซียจะเป็นอิสระคำว่าไม่เอาสงครามรัสเซียที่ไม่มีปูตินเราจะไม่ยกโทษและคำว่าปูตินคือฆาตกร ทางนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประจำการในพื้นที่อย่างหนาแน่นแทบจะไม่ได้เข้าไปแทรกแซงการแสดงออกเหล่านั้นนะครับโดยกลุ่มสิทธิมนุษยชน OVD Info ระบุว่ามีคนถูกจับกุมจำนวน 6 รายในกรุงมอสโกและอีก 39 คนในพื้นที่อื่นของประเทศ โดยการเสียชีวิตของนาวานีนั้นทำให้ฝ่ายที่มีความเห็นคัดค้านกับรัฐบาลรัสเซียอยู่ในจุดที่อ่อนแออย่างมากในช่วงเวลาที่ปูตินมีแผนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีเพื่อยืดเวลาอยู่ในอำนาจไปอีก 6 ปีหลังปกครองรัสเซียมาแล้วเป็นเวลา 24 ปีและในช่วงจังหวะนี้ก็คือเป็นช่วงที่ผู้ที่เป็นแกนนำการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเขานั้นถ้าหากว่าไม่หนีออกนอกประเทศก็ถูกขังอยู่ในคุกกันหมดแล้ว
ค่ะ
ทั้งนี้เว็บไซต์รำลึกนาวานีมีคนเข้าร่วมจุดเทียนรำลึกแบบออนไลน์มากกว่า 140,000 คนแต่ไม่มีความชัดเจนว่าในจำนวนนี้มีกี่คนที่อยู่ในรัสเซียครับคุณนิติการ
ค่ะก็ยังคงเป็นประเด็นที่น่าติดตามเพราะว่าสถานการณ์ในรัสเซียเนี่ยการเลือกตั้งก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ